咲き誇る世界にさよなら Changing changing 超えるもっと自分史上最高の笑顔 Changing changing そう願いは叶うわきっと照らせ胸の火
เอาละครับท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mr. Solo Player กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ตอนนี้คุณก็อยู่ในโปรเจกต์เกมซอมบี้เหมือนเดิมนะครับผมใน part ที่2นะครับ ตอนนี้ก็ประตู เดี๋ยวทำเสียงอย่างนี้ได้ไหม วันนี้นะก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาทำ quest เอ้ยตึกนี้มันบังจังเลยเนี่ยไอ้ตึกสูงๆนี่มันบังไอ้กระโหลกสองอันเนี่ยครับเดี๋ยว ทำมาไหนดีครับ ไอ้เก็บกล่องนี่คงไม่ดี ไอ้อันนี้ก็คงไม่ดีเอาอันนี้ก็ได้อะ โอเค ตูดเลยตูดนะ แหลกเหมือนเดิมนะครับผมอิว พระเจ้าโอ้ย โอ้ทำไมเสียงมันต้องมาดับตรงนี้ตลอดด้วยเนี่ยฮะ เอ้ยไม่ใช่นี่ซอมบี้อยู่ตรงไหน ตรงไหนเราต้องไปไหนครับเอ้ยนี่ไงกล่องมันไปทาง อ้อโฮส ทางตัน อยู่ไหนเนาะอุ้ย อุ้ยเปิดมาเจอตัวเทพ ท่านอาจารย์ถ่ายทอดวิชาให้ข้าบ้าง โอ้ยอุ้ยด้านหลังด้านหลังด้านหลังกูไม่อยู่แล้วกูรีบไปแล้วไปแล้วอันนี้โอ้ยอันนี้ไปไม่ได้อย่าโดนอย่ากัดกูอย่ากัดกู เดี๋ยวโอ้ยต้องฆ่าให้หมดอีกโอ้ปะทู headshot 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 อะไรข้างๆอะไรข้างๆโอ้ยกูไม่เห็นไปไกลๆที่ตึกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหน่ากลัวมันอยู่ใกล้ๆทีนี้แม่งโคตรน่ากลัวสัสๆเปิดยังเปิดแล้วไปต่อโอ้โหพระเจ้า
Oh, that was close.
<laughs> หัวแม่งปิวเลยเว้ย เปลี่ยนก่อนเป็นแม็กก่อนเลยนะฮะแต่มัน โอ้โหมีโฆษณาเกมอื่นด้วย ถือว่าดีเฮ้ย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  วาร์ปอยู่ไหนมามันคนละว่าเกมแล้ว แล้วตรงนี้ก็เล็งได้ มาดิมาดิ เยอะนะเราอะเยอะนะเยอะนะเราอะเฮ้ยนี่โอ้โห ลุงครับลุงซานตาคลอสเนี่ยปี1997ลูกอ่ะเหรอ โอ้โหไอ้นี้ปีไหนเนี่ยปีเดียวกันนั่นแหละเอากำ ตั้งปีมั่วอีกโอ้อะไรเนี่ย โอเคเปิดแล้ว เปิดให้บริการแล้วค่ะ ทางไหนต่อวะเนี่ย ทางนี้เหรอทางไหนวะ อยู่ไหนอะอู้อยู่ข้างในนู่นอ๋อต้องไปเข้าข้างในเฮ้ยไม่ใช่นี่หว่า มันมืดจนมองไม่เห็นเลย มาขโมเมนต่อไปกลับที่เดิม กลับที่เดิมมึงเอาอะไรเนี่ยมึงมาเอาอะไรเนี่ยแค่กล่องเขียวๆกล่องเดียวเนี่ยนะนี่เรียบร้อยไปต่ออุ้ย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  เด้ง หัวปิว เฮ้ยไปทางไหนต่อวะเนี่ยเอาหลงอ๋อตรงนู้น <laughs> จำทางมาไม่ได้เอาเฮ้ยว้าว นี่อุ้ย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 ไป reload ก่อน reload ก่อน reload ก่อนก็ไม่ได้ ใช่ไหม โอ้โห มันเริ่มแล้วครับ มันเริ่มแล้วครับไอ pirate พวกนี้มา pirate นี่มันคนละเกมนะไม่ใช่วะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมา ดิ เอาเล็งไม่ถูกเอ้ยเล็งไม่ถูก headshot อุ้ยอุ้ยอุ้ยแฟรงเกนสไตน์ใจเย็น โอ้โหอุ้ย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 อันนี้มันวิ่งอันนี้มันวิ่งเฮ้ยด้านหลังด้านหลัง มาดิมาแฟรงเกนสไตน์เหรอแฟรงเกนตายใช่หรือเปล่าวะหรือผมดูผิด มองไม่ถนัดอ่ะอุ้ยคันคัน headshot ไปกลับบ้าน ทางมันก็ต้องอ้อมไกลเหลือเกิน เฮ้ยนั่นมันลูกศรรีบวิ่ง ไปครับไปครับก่อนที่ซอมบี้จะมาครับรีบไปครับ จะถึงยังวะเนี่ย เฮ้ยถึงแล้วเชดเด้ อุ้ย ไงต่อครับ ผ่านเลยเหรอ อันน้ำรถไข่วะ ผ่านเลยอ่ะอุ้ย รู้สึกเซ็กซี่คนละเซ็กและโอเคครบ4 นาทีเป๊ะนะครับผม อ่ะต่อให้เดี๋ยวคัน อุ้ย พระเจ้า เงินมึงนี่เปิดมา กูนี่นับถือเลยนะฮะมีปืนไหนปลดล็อกแล้วมั่งยังไม่มีอุ้ยเฮ้ยปืนนี้มันน่าจะเป็นปืนแบบอะไรวะปืนระเบิดหรือเปล่าวะแบบยิงไปปุ๊บระเบิดปั๊บอย่างเงี้ย อันนี้อะไรไม่รู้ นี่หน้าไม้เนาะ เฮ้ยปืนเอเลี่ยนหรือเปล่าเนี่ย มันเหมือนเลยโอ้ลูกซอง เฮ้ยอยากได้ปืนนี้ป่ะเนี่ยเนี่ย สงสัยอาจจะมีกระสุนเยอะน่าดูนะครับผม อะไรเนี่ยไม่เอาครับค่อยเล่นทีหลัง เราจะมาเล่น อีกอันหนึ่งนะไม่เอาแล้วเก็บกล่องรู้สึกมันซับซ้อนต้องฆ่าซอมบี้ครับ มากี่ตัวไม่รู้แหละมันไม่บอก เลยผมมองไม่เห็นแค่นั้นแหละมา ไม้อันนี้ ลองอันนี้ก่อนก็ได้มานี่ headshot นี่ headshot ไม่มีด้านหลังใช่ไหม นี่อุ้ย14ตัวแล้ว นี่ปิวปิวสิครับปิวสิครับโอ้200กว่านัด นี่สู้ปืนเลยนะเนี่ย เปลี่ยนครับ เปลี่ยนครับ นี่เปลี่ยนเป็นอันนี้ครับผม มาลองของครับผม นี่ตาย นี่ตายห้าอุ้ย นี่ เป็นไง เฮ้ยด้านข้างด้านข้าง เฮ้ย โอ้เพียบ มาเพียบคราวนี้มีเยอะ มีเยอะ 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 อุ้ยอุ้ยอุ้ย reload reload อุ้ยอุ้ยอุ้ยใจเย็นนะ ใจเย็นนะตัวเธอ ใจเย็น บอกว่าใจเย็น ใจเย็น โอ้โห กระสุนปืนนี้ฮะน้อยครับ ก็แน่สิครับ มัน เอ้ย โอ้ มีตรงนี้โอ้โคตรใกล้ โคตรใกล้ ไปไกลๆ ขอตังค์อ่ะ โอ้ย มาตรงนี้ได้ด้วยเว้ย แต่มันยังไม่เปิด โอเค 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 เฮ้ย มีด้านข้างอีกแล้วเออเออเอาสิ ใน map ครับ ใน map อุ้ย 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 โอ้โห นี่หมาหมู่เลยเหรอเออนี่หมาหมู่ใช่ไหม นี่หมาหมู่เหรอฮะอะไรนั่นนะโอ้ย อุ้ย อุ้ย ตกใจ มา reload เข้ามาเข้ามาอยู่ไกลอยากจะเลงนี่มันเพื่ออะไร อุ้ย อุ้ยเอ้ยด้านหลังด้านหลังด้านหลัง เดี๋ยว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 นี่ระดับเสียสยากระดับเซียน ระดับเซียนระดับเซียนนะระดับเซียน ตายป่ะตาย ไม่เปิดสักทีไว้ตรงนี้เอ้ย เปิดแล้ว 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 พูดปุ๊บได้ปั๊บ อุ้ย อุ้ย อุ้ยทำกูตกใจ เฮ้ย อะไรเนี่ยอ๋อไม่ใช่ตาฝาด อืออุ้ย ว้าว เฮ้ย อะไรด้านหลัง เฮ้ย ลืมเพิ่งเห็น ไปตายซะ ไอ้กะลี ฮะ เอาปะอือ อืออุ้ย ตาย รอด เน้นแต่ยิงซอมบี้เนี่ยไม่ได้เน้นอะไรเลยครับ เฮ้ย พักยังวะ ยังนะฮะ นี่ โอ้ย ปืนนี้เทพดีครับ ใช้ตลอดเกมเลยดีไหมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เครื่องบิน เครื่องบินมา ช่วยดูด้วยสงสัยชูมือปุ๊บโดนยิงปั๊บเฮ้ยเลเวล4แล้วปลดปืนปลดล็อกแล้ว เอ้ย อันนี้อะไรอ่ะ ไม่รู้ว่าซื้อมาก่อนนี่หน้ามาครับ ดูท่าทางน่าจะแรง นี่ไงครับ ปืนที่ผมบอกว่าลองอ่ะ เนี่ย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 นะ โอ้โห เฮ้ย อัพ นี่ ปืนนี้ต้องมาอยู่อันแรกครับผม ปืนนี้ก็ต่อด้วย เอ้ย ไม่ใช่สิ นี่ปะวะ เออ นี่ไง อันนี้ก็ต้อง เอ้ย ต่อด้วย เอ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ เปลี่ยนอันนี้เป็นหน้าไม้ดีไหมครับ ลองใช้ดู เออ เปลี่ยนเป็นหน้าไม้ก่อน โทรศัพท์สั่นอีกแล้ว สั่นทำไมครับ เอ้ย ไอ้นี่คืออะไรวะ ลองใช้หน่อยดิ เออ ไอหัวแดงๆเนี่ย มาดู เฮ้ย กล่องของขวัญ คือ เอาไว้ที่หลังฆ่าซอมบี้อีกดีกว่ารู้สึกมันครับรู้สึกเซ็กซี่นะฮะคนละอันแหละ <laughs> รู้สึกมันครับฆ่าซอมบี้แล้วมันรู้สึก หนักแน่นแน่นไปหมดแล้วคนละแน่นนะฮะ โอ้โหเปิดมาทีแม่งหน้าไม้แม่ง เฮ้ยผมว่าขึ้นไปยืนข้างบนดีกว่านะมันมีให้ขึ้นด้วยไหม ทำไมลิฟต์ มันใช้ไม่ได้วะอุ้ยอุ้ยลองใช้ดูครับ อุ้ยว้าวอ๋อไม่ว้าวโอ้โหโคตรแรงอ่ะ เฮ้ยชอบไปเฮ้ยแต่กระสุนแม่งมีน้อยว่ะ นี่เอ้าเฮ้ยเดี๋ยวทำไมหัวมันโตวะ อ๋อสงสัยเป็นไอหัวแดงๆนะมั้งครับเนี่ยไหนลองกดเลยใช้เลยดิน่าจะใช้อยู่แล้วครับเนี่ย เปลี่ยนเร็ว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 นี่ อุ้ยแรง อุ้ย หรือว่าหัวสมองที่แท้เป็นซานต้านี่เองซานต้า สงสัยพวกนี้กำลังตกแต่งร้านหรืออะไรสักอย่างฮะเลยโดนซอมบี้แดกก่อนก็เลยกลายเป็น ซอมบี้นะครับผมนะไปแล้วตัวหนึ่งนี่ นี่ โอ้ยเทพอ่ะ นี่โอ้โห ปืนนี้ยังโหดนะครับผมหน้าไม้ยังโหดนะมันจะไม่ใช่ปืนมันเป็นหน้าไม้โอ้ โอ้ว้าวอีก กระสุนจะหมดละ ไปตายซะ ไอ้พวกชั่วไอ้ปืนที่ผมบอกอันนั้นเดี๋ยวค่อยใช้นะฮะไอ้คราวนี้ใช้หน้าไม้ก่อนดีกว่าโอ้ยว้าวเลย โดนไหม อ้าวโดนปะวะไม่โดน มา headshot โอ้ยว้าว โดน แดงแดงขึ้นยิงได้ นี่เอาว้าวอีกโอ้ อะไรเนี่ยโอ้มันวิ่งมันวิ่ง มันวิ่งให้เงิน ไม่เก็บครับ เงินมีค่าไม่ได้เลยนะเงินผู้สาวดีกว่าเงิน ไม่ใช่แล้วผมไม่ใช่คนนิสัยงั้นครับ ผมชอบเงินดีกว่าฮะเอาไปซื้อ เครื่องดื่มกินนะฮะ เอามาเอ้ยว้าวเอ้ยไม่ว้าวเต็มเต็มหัว headshot
Down for the count.
โอ้ยโอ้โหปืนใหม่มาเป็นโอ้โหอย่างเทพครับเฮ้ยกระสุนเหลือแค่6 นัด โอ้ย reload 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 เลยแค่3ครับ มาดิ มาเอ้ย เอาว้าวอุ้ยไม่ว้าวเว้ยเหลือ1ครับ โอ้ย ลองใช้นี่เลยมา เฮ้ยเอา เฮ้ยใส่มาผิด ใส่ผิดอะชิบหายแล้ว ใช้ shotgun ก่อนกันนะครับยิงไม่โดนครับเอ้ย เอ้ยโอ้ยปืนนี้ก็โหดอยู่นะครับเนี่ย มาดิเหลือแค่8ตัวครับมา Headshot Headshot เหลือ7ตัวมา ดูใน map ด้วยครับ หมา ข้างนี้ครับข้างนี้ครับเอ้าโดนปะวะ หัวมันใหญ่จนนึกว่ามันยังไม่ตายครับผม Headshot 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 โอ้ย หัวแม่งปิวเลยนี่ไหนวะ แต่โผล่มาด้านหลังนี่กูว่าแปลกแล้วนะมึงจะกระโดดสูงกันได้ไงโอ้ย ไอปิดปืนระเบิดกู มันใช่ปืนระเบิดหรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะครับวินหัวนอนก่อนนะ โอเค skip มั่ม แล้วเราลองเล่นไอ้ด่านนี้ดูครับว่ามันสำคัญยังไงแต่ก่อนอื่นนะฮะ เปลี่ยน มาลอง จะเป็นยังไง นอน ว่าละ มาหน้าไม้ต่อมันคงไม่โผล่มาด้านข้างใช่ไหมเดี๋ยวผมขอเช็คก่อนนะ เฮ้ยไม่โผล่เว้ยเฮ้ยน่าจะโผล่อยู่นะนี่ มีรูครับผม ช่วยกันดูในแมปครับ พอเห็นปุ๊บบอกผมเลยนะ โอ้โห2ตัวรวด อย่างเทพเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วนาน นี่คิดว่ากูโง่ กูมีแฟนคลับบอกอยู่นะเว้ย เฮ้ยหน้าไม้ขยับได้ไงวะเนี่ย <laughs> ผ่านไปได้เฉย เอ้ยอยู่ตรงนี้เอาครับ นี่เอา โดนได้ไงวะ โอ้ระดับนี้แล้วฮะ นี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยตกใจเอาตายเลย เดี๋ยวนะผมต้องอยู่ตรงนี้ครับผม ก็เป็นเลือดงามยามดี headshot มาลองของครับผม มา
Whoa.
อุ้ยโว้เลยนี่ อุ้ยปืนระเบิดจริงๆด้วยครับ ตึม ตึมเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ เก็บไว้ก่อนนะฮะ เอาดูมันวิ่งมันวิ่ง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 จะข้ามช้า Headshot Headshot โอ้ double kill โอ้โหอย่างเทพยิงรัวเลยครับคราวนี้มันแหละ นี่ ที่มาเล่นเกมนี้ก็ไม่ใช่อะไร มาซื้อปืนเอ้า โดนป่ะโดนป่ะโดนป่ะไม่โดน
Is that all you got?
แกนอนอีกแล้ว โอ้ยเล็กตั้ง1 นาทีครับผม ยิงเอ้ายิงขามึงหัวหลุดได้ไงวะสงสัยหัวหนักเกินไปนะครับผม โอ้ยบอกแล้วว่าอย่าเอาหัวหนักเกินไป ดูมึงใส่หัวอะไรกันเนี่ยฮะ โอ้โหเด้งเลย มา จึง headshot ไม่ได้เล็งหัวเสือกโดนหัว เพื่ออะไร นะ โอ้ยโดนขา Headshot โอ้หน้าไม้โคตรแรงครับ แรงกว่าปืนอีก อุ้ย Headshot Double kill เฮ้ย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 โอ้ย เฮ้ย อ้าวกระสุนหมด ก็ได้ก็ได้ก็ได้ มาลองของครับมา อ้าว มีกี่นัดเนี่ยยิงได้กี่นัดเนี่ย อุ้ยชุบ ตูม เอ้ยสองตัวรวดอ้าวมันวิ่ง อ๋อแต่ตะคอแต่มันหน้าเหมือนแฟรงเกนสไตน์เลย มาเริ่มมาเลยเอาว้าว ระเบิดมันไม่แรงเท่าไหร่อะแต่ก็ใช้ได้ เอาโดน แต่ไม่ตายแต่ก็ถือว่ารุนแรงครับผมเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง reload อยู่ reload อยู่ reload อยู่ได้ปืนมาเป็นกองเลยครับผม เชดโอ้โห เย้ผ่านจนได้ชนะใจเธอสักทีคนละเรื่องนะฮะโอ้ โอ้ เหนื่อย โอ้เล้าใจกันเลยทีเดียวครับ เอ้ย ไอ้ฟิ no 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 กดตัวไหนวะ กดตัวนี้กดไปมั่วอ้าว มีน้ำด้วยเว้ยก็ไม่ได้สงสัยอะไรเลยใช่ไหมเนี่ย เลเวลเดี๋ยวให้เลเวล5ปุ๊บเราจะมาเปิด ซื้อปืนกันนะครับผมแต่ก่อนอื่นมาหาของเล่นดีกว่า อีกด้านหนึ่งอันนี้ดีป่ะมาเปิด ลองของครับผมลองของ ซ่านอีกแล้วเป็นอะไรเนี่ย YouTube อีก เนี่ย เชี่ยวชาญด้าน YouTube ตรงนี้แหละถุย เฮ้ยด้านข้างด้านข้างอุ้ยพ่อมาจากไหน นี่ทอดหัวโตอย่างนี้เนี่ยแม่งตายห่า เฮ้ย เฮ้ยทางนี้ นั่น เฮ้ยเดี๋ยวด่านมันคุ้นๆนะด่านแคบๆอย่างนี้ด่านฝึกซ้อมนารูโตะนั่นเองนะครับคนละเรื่อง นารูโตะมันนั้น ฝึกในป่า โมริโกะอ่ะไม่รู้ไม่ดู
Is that all you got?
อยู่แต่อิจิโกะคนละเรื่องแล้วมึงพูดเรื่องอะไรเนี่ย เล่นเกมซอมบี้แล้วมาพูดเรื่องในมือเรื่องเป็นซอมบี้นะครับก็ต้องพูดถึงสังกะเลอานะ โอ้โหมันเกี่ยวไหมนะเกี่ยวสิก็สังกะเลอาแม่งก็เป็นซอมบี้ไม่ใช่เหรอ headshot ก็ไม่เกิดนัสรามีใจเธอเข้าไปคันจมูก เหลือ14ตัวกระสุนอีก10 30นัด งั้นอย่าไป แย่ นี่ไม่ได้แดกหรอก จะเอ๋โอ้โหหัวโตๆอย่างนี้ ซอมบี้หัวโต ซอมบี้หัวโต หัวโต หัวโต ซอมบี้หัวโต นี่ นี่ นะฮะ นี่นะฮะ นี่นะฮะ รู้สึกว่าเกมนี้มันเร้าใจดีครับ ยังไงรู้ป่ะ เฮ้ย เฮ้ย ในเมื่อแม่งมีตั้งสองตัวแถมให้ เป็นสองตัว <laughs> ใจดีนะนี่ <laughs> ตบมือครับ ตบมือ ง่วง มา เริ่มกัน level up เอายังไม่ up โอ้เฮ้ย up แล้ว มี map ขึ้นมาให้เล่นเต็มเลย แต่ก่อนอื่น อะไรอ่ะ ก็ไง งงเลย มา ดูปืนปลดล็อก นี่ แบบนี้ปืนเอเลี่ยน สี อันไหนปลดล็อกซื้อให้หมดน่ะ เดี๋ยวนะ ไหนวะ ปืนเอเลี่ยนเอามาแทนหน้าไม้ นะ หน้าไม้มันเกินพอแล้ว เอ้ย ไอ้นี่มันโหดหรือเปล่าวะ870เนี่ย ยังไม่อยากแทนนะครับ เสียดายปืน เสียดายมากๆนะเอาไงดีครับ แทนปืนอะไรดี ปืนกลแม่งก็ไม่ค่อยใช้ <laughs> แม่งเอาอย่างงี้ก็ได้มา ลองของก่อนครับผม มา ลองของก่อนนะ อุ้ย ปืนเอเลี่ยนน่ารัก จริง ลองยิงกันดูครับ โอ้โหหายไปในพริบตา นี่มันคือมายากลหรือเปล่าแต่กระสุนน้อยไปไม่ตุดเธอ โอ้ยเสียงแม่งทริงเลยอะ เดี๋ยวลองฟังเสียงดูใหม่นะครับผมเดี๋ยวนะ ให้ เห็นไหมครับเสียงทริงเลยอะ เห็นไหม แต่มันให้เปลี่ยนอ๋อแล้วซะโฮโลเซโฮโฮโฮชิตโฮชิตตามลีมาหน่อยตามลีมาหน่อย หัวไม่หายแต่ตัวหาย อุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวอะไรตัวอะไรมันปล่อยอะไรมา โชคดีนะครับที่เราเทพ นี่จะเทพไม่พอเดี๋ยวพวกเองเนี่ย นะ อ้าวไม่หาย ไม่หายไม่หายด้วยนะไม่เป็นไรฮะเรามันมาก็ได้ครับเอาว้าว โอ้เป็นปืนเอเลี่ยนที่ ยอดจริงๆครับเฮ้ยจะตัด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 หน้านะ ไฟดับอุ้ยอุ้ยอุ้ย ตกใจหมดเลยเนี่ยตกใจหมดเลยเฮ้ยตกใจเอาไม่ว่าไฟเบ้าเอาโดนแล้วทำไมมันไม่เป็นไรเลยวะอ๋อสงสัยกระสุน มีฤทธิ์เพียง5วินะฮะไม่ถึง5วิ 0.00 วิมึงไม่ต้องมีซะ เฮ้ย นึกว่าสมองอีกแล้ว เอาโดนเฉย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยลืมลองใช้ปืนนี้ดูสิ อ้าว อุ้ย เฮ้ยใช้ได้เว้ย อุ้ยใช้ได้ อุ้ยใช้ได้ถึงจะใช้หลายนัดไปหน่อยแต่ก็โอเค อ๋อนี่มันเจาะมา3 นัดหน่อยใช่ป่ะอ๋อ รู้เรื่องนะรู้เรื่องนะรู้เรื่องโอ้โหหัวปิวเฮ้ยดีว่ะ Headshot อ้าว ไม่ตายวะลุงทำไมลุงไม่ตายลุงด้วยเนี่ย เอา ขาแถม อุ้ยอุ้ยปืนลั่น Headshot อ้าวไม่ตายเว้ย มึงทำไมตายยากกันจังเนี่ยฮะ อะไรหรือมึงอยากลองของ มึงอยากลองของฮะ อยากลองของใช่ไหมฮะ ได้เอาว่าวไม่ใช่เอาว่าวอีกเอาไม่ว่าว มึงตายข้างในอ่ะแหละ โอ้โหดูมันดูมัน เป็นนักวิ่งใช่ไหมฮะ นี่ยิงรัวๆมีมาไหมไม่มี มา headshot ไม่ headshot ก็ อาร์ฟิงนะฮะมา นี่ นี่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  นี่นี่ ไม่ตายเว้ยไม่เป็นไรครับนี่ นี่โอเค นี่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  นี่ นี่นี่เอ้ยด้านหลังเจะตะปะโตยทำอะไรของเองเนี่ยทำอะไรฮะ เฮ้ยเดี๋ยว reload ก่อนทำอะไรเฮ้ยนักวิ่งเหรออุ้ย เฮ้ย ผ่านเว้ยเสมอเป็นไว้จงคิดว่าข้าคือพระเจ้าซะ <laughs> โอ้หลัง <laughs> ปวดหลัง โอ้ปวดหลังหนู โอเค จบไปแล้วนะโอเคครับท่านผู้ชมครับงั้นสำหรับคลิปนี้ก็พักไว้ตรงนี้ก่อนดีกว่านะครับ part หน้าเดี๋ยวผมจะลองพาไปเล่นไอ้พวกนี้ดูนะครับผมว่าเป็นยังไงนะมีกี่ด่านวันนี้มีด่านคริสต์มาสด้วยนะ1 2 3 4 4ด่านนะฮะมีด่าน เหมือนกับเป็นแบบว่าอะไรวะเดี๋ยวออกมาก่อน ด่านเหมือนกับเป็น ซูเปอร์มาร์เก็ตไม่ใช่อะไรวะแบบคล้ายๆบิ๊กซีอะไรพวกนี้คนละเรื่องไม่ใช่แล้วก็สุสานแล้วก็สนามกีฬา แล้วก็หมู่บ้าน ที่เป็นจัดคริสต์มาสอยู่นะฮะ โอเคครับงั้นสำหรับคลิปนี้ขอพักไว้ตรงนี้ก่อนดีกว่านะฮะ ก่อนนะครับผมโอเคทำไมต้องดีกว่าวะ <laughs> และอย่าลืมนะฮะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็เหมือนเดิมครับอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆกันด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เฮ้ย เงินแม่งไม่ลด <laughs> บายครับผม
Our love story.